ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเริ่มแล้วครับที่จาการ์ตาอินโดนีเซียวันนี้วันที่ 5 กันยายน น่าเสียดายครับว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินของเรา ไปไม่ทัน แต่ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชาฮุนมาเน็ตไปได้ครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็น ผู้คนฮือฮา ว่าผู้นำกัมพูชาคนใหม่ครั้งแรกใน 30 กว่าปีครับ เพราะว่าเดิมทีนั้นจะเป็นคุณพ่อคือฮุนเซน วันนี้เป็นฮุนมาเน็ต ของประเทศไทยเราในเมื่อท่านนายก และท่านรัฐมนตรีต่างประเทศไม่พร้อมจะไปเพราะยังต้องรอถวายสัตย์เสร็จและยังต้องแถลงนโยบายต่อสภา ก็ส่งท่านปลัดกระทรวงต่างประเทศครับคุณสรัญเจริญสุวรรณไปแทน แต่ว่าการประชุมผู้นำอาเซียนครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ เรื่องราว ของ10ประเทศ ต้องนับแค่9ประเทศครับเพราะว่า อินโดนีเซียเจ้าภาพคงจะไม่เชิญ ผู้นำรัฐบาลทหารพม่ามินอ่องหลายมาแน่ แต่หัวข้อสำคัญ ที่น่าจะเป็นประเด็น เรื่องที่ผู้คนถามไถ่กันคือทำไมประธานาธิบดีโจไบเดนถึงไม่มา ทั้งที่จะไปเยือนเวียดนามวันที่10นี้แล้ว ความจริงถ้ามาจาการ์ตา แล้วไปเวียดนาม แล้วก็ไปประชุม G20 ที่อินเดียเนี่ยมันก็จะได้ทุกอย่างที่สหรัฐพึงจะควรแสดงออก ความกังวลเป็นห่วงความแน่นแฟ้นกับประเทศแถบนี้ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราต้องถามไถ่วอชิงตันว่า เจตนาของผู้นำสหรัฐต่อ เอเชียต่ออาเซียนนั้นเป็นเช่นไร ประเด็นหลักของ การประชุมครั้งนี้ก็แน่นอนครับว่าอาเซียนจะปรับตัวอย่างไร ต่อการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่หนักหน่วงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆระหว่างจีนกับสหรัฐ และก็ยังมีประเด็นเรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือเกาะแก่งในทะเลจีนใต้ซึ่งเพิ่งจะเป็นปัญหาใหม่ขึ้นมาเพราะจีนตีพิมพ์แผนที่ใหม่ ที่ทำให้ทั้งอินเดีย ทำให้หลายประเทศในอาเซียนที่มีข้อพิพาทกับจีนเรื่องทะเลจีนใต้นั้น ลุกขึ้นมาประท้วง อินเดียประท้วงไม่เฉพาะเรื่องทะเลจีนใต้แต่เพราะแผนที่ใหม่ของจีนนั้นมีส่วนที่ล่วงล้ำเข้าไปใน อาณาเขตของอินเดียด้วย การเจรจา ระดับผู้นำของอาเซียนนั้น3วัน ประเด็น ที่สำคัญ แน่นอนครับมันเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงเศรษฐกิจและท่าทีของอาเซียนต่อหลายสิ่งหลายอย่าง และก็อย่าแปลกใจด้วยว่าเรื่องพม่าก็จะเป็นประเด็นร้อนต่อไป เพราะยังไม่มีทีท่าครับว่ามินอองไหล จะยอมทำตามฉันทามติ5ข้อของอาเซียน และ ที่ว่าเสียดายเพราะว่าถ้าหากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยเราไปร่วมประชุมเนี่ยก็อาจจะมีการปรึกษาหารือไม่ว่าจะเป็นทางการหรืออย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับท่าทีของไทยของอาเซียนต่อพม่าครั้งนี้ แต่ว่า เมื่อผู้นำไทยยังไม่ได้ไปนั่งตัวเป็นๆก็คงมีการแลกเปลี่ยนกันในระดับปฏิบัติหน้าที่และผมก็เชื่อครับว่าทันทีที่แถลงนโยบายต่อสภาแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของเราคนใหม่คุณปานปรีก็คงจะมีบทบาทเรื่องนี้เพราะนี่เป็นประเด็นร้อนที่สุดสำหรับประเทศไทย เกี่ยวกับเพื่อนบ้าน การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนก็จะตามมาด้วยการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก ซึ่งปกติก็จะ ตามมาหลังการประชุมผู้นำอาเซียนเอง East Asia Summit East Asia Summit นี่แหละครับที่เราจะเห็นผู้นำคนสำคัญสำคัญจากหลายๆประเทศนอกอาเซียนมาร่วมด้วย เราจะเห็นนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงของจีน เราจะเห็นนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะจากญี่ปุ่น และ ไฮไลท์ สำหรับอาเซียนเองอย่างที่ผมบอกก็คือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชาและก็คงมีการซุบซิบกันถึงนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ว่ามาจากไหนนโยบายจะแตกต่างไปจากพลเอกประยุทธ์อย่างไร ในเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนไม่มาก็คงเป็นประเด็นซุบซิบเช่นกันระหว่างผู้นำอาเซียนและผู้นำที่มาจากจีนญี่ปุ่นเช่นกัน โจไบเดนนั้นจะไปเวียดนามเสร็จก็จะไปประชุม summit ของ G20 ที่อินเดียด้วย นี่แหละ มีการส่งรองประธานาธิบดี คามาลาแฮร์ริส มาประชุมกับอาเซียนในบาง เวทีด้วยครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดเสียงดินทา ไม่ต่อหน้า แต่ลับหลัง และ เวลาจิบกาแฟระหว่างผู้นำอาเซียน ก็คือเอ๊ะ อเมริกาเอาอย่างไง เพราะว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่มันโยงกันกับท่าทีของจีน ต่อ G20 เพราะว่าสีจิ้นผิงผู้นำจีนก็ประกาศแล้วว่าจะไม่ไปที่อินเดียเพื่อประชุมสุดยอด G20 เพราะว่า กับอินเดียมีเรื่องระหองระแหงกันล่าสุดว่าด้วยแผนที่นี่แหละครับ ดังนั้น G20 ก็จะขาดผู้นำคนดังสองคนคือสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย ปูตินนั้นมีประเด็นเรื่อง ที่ ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC ออกหมายจับกรณีที่กล่าวหาปูตินว่า มีการ เนรเทศเด็ก จากยูเครนกลับไปที่รัสเซีย ถึงแม้ว่าอินเดียจะไม่ใช่เป็น ผู้ที่ ลงนามในข้อตกลงกับ ICC แต่ว่า ปูตินนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงใดๆ แม้กระทั่งการประชุม BRICS ที่แอฟริกาใต้เมื่อสัปดาห์ก่อน ปูตินก็ไม่ไปส่งรัฐมนตรีต่างประเทศเซอร์เกย์ ลาฟรอฟไปแทนครับ จะเห็นเลยครับว่า สีจิ้นผิงไม่ไป G20 ไบเดนไม่มาอาเซียน แต่ทั้งสองผู้นำนั้นก็ยังพยายามคบหากับประเทศในแถบนี้ลักษณะ เป็น ทวิภาคี รักษาความสัมพันธ์แต่ต้องการแสดงท่าทีเกี่ยวกับเวทีใหญ่ เพราะยักษ์ใหญ่ ต้องเล่นเวทีใหญ่ การไม่ไป ร่วมประชุมบางครั้งเป็นการส่งสัญญาณชัดกว่าการไปร่วมด้วยซ้ำไป นี่คือสิ่งที่เราประเทศไทยภายใต้รัฐบาลใหม่จะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดว่าภูมิรัฐศาสตร์ที่แข่งกันของสองยักษ์ในย่านนี้นั้นจะ ถูกผลักไปทิศทางไหน ด้วยผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและการจัดสมการแห่งอำนาจใหม่ครั้งนี้น่าสนใจแล้วต้องไม่ลืมล่าสุดนี้เองเช้าวันนี้ ข่าวกรองอเมริกาอ้างว่า คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือจะบินไปมอสโกเพื่อพบกับประธานาธิบดีปูติน แล้วยังบอกด้วยครับว่าหัวข้อน่าจะเป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ ที่สองประเทศนี้จะร่วมมือกันเพื่อไปเสริมทัพของรัสเซียในยูเครนด้วย นี่ครับมันโยงใหญ่ ในลักษณะที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าไม่มีอะไรความเคลื่อนไหวใดที่มันไม่โยงกับความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจและสงครามยูเครนครับ